อย่างน้อยเราก็ดึงไว้ให้เพื่อนได้วะ
รอมันอยู่เขา
เฮ้ยหลังเข้า
เขาริมน้ำแต่ฝั่งเขาหลังปั๊มแล้วสุด
เฮ้ยหลังหลุดอ่ะ หลังหลุด สวย
ตาย
ตายสวยสวยสวย
เฮ้ย
ถมดิ
เฮ้ยพันตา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 ย
แบงค์ซ้ายมือซ้ายมือ
เฮ้ยมันดันไปเก็บมันดันไปเก็บค่อยๆดันค่อยๆดัน มันวิ่งมันวิ่งไป เอาดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ค่อยๆดันไปค่อยๆดันไป
นี่
ตรงไหนวะพี่ป๊อกรอก่อนพี่ป๊อกรอก่อนรอก่อนรอก่อน ตรงไหนตรงไหนไปเห็นแล้วเพิ่ง รอ เอายังเอายังเอายัง สวยสวย ตาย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  ตายตายสอง ตายตายสไนตาย ตาย ปั๊มอ่ะ ตายสไนตาย ตายสองสไนตายสองสไนปั๊ม ตายตายสไนตายสามสไนปั๊มตายสาม เฮ้ยมาขึ้นเขามาฮัลโหลตัดเขาหน่อย เข้าไปแล้วแม่งหันมาสวน ตายตาย ตายตายตายหน้าโพสตายตัว ตายตายบ้านแดงตาย ต่อตั้งตัวหนึ่งต่อตั้ง ตายตายตายต่อตั้งตาย เฮ้ยมันจะวิ่งเข้าพีดี ตาย ตาย ตายเฮียเฮ้ยกูโปปะเนี่ย ตาย
User left your channel.
ผมล็อกอยู่ล็อกอยู่ตัวหนึ่ง ตาย ตาย ตายทะลุโล่ เฮ้ยตายสไนปะ
ไหน
ตาย ใช่เหรอตายตาย
ทำไมล่ะ
เออใช่ โอ้ยเกิดฝั่งพี่เต็มเลยฝั่งเสือเล็กอะ
หลับอ่ะ
พวกไปไหนพี่
สามแยกตัว สามแยกตาย ไหนแบงค์เห็นละ อดีสัตว์ ตาย ตายพี่ป๊อกตายหนึ่งเล่นอยู่พี่ ชอบดีอาร์ยิงเพื่อนนะ
แต่มันยังไม่ตาย เฮ้ยหลัง
ที่ผ่านได้70,000เมื่อไหร่พี่อะ
User joined your channel.
ตายพี่ตายตัวแรก
ไหนกายอยู่ไหนวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง อยู่ขวาพี่ช่วยเพื่อนอยู่เนี่ยแม่งเต็มเลย ตายตายเขาสูงตาย
มันโปรเทคด้วยนะ
ตาย ตาย โอเคพี่
ถอยมาเพื่อน
เขาสูงสี่ห้าตัวเลย
เอ้าตายไอ้เหี้ยพีดีตายเฮ้ยสไน300หลุดสไน300หลุด300แตก300แตกฟรี300หลุด300หลุดแตกกูดิดกูดิดกูดิด
ไอ้เหี้ยผมไอ้นี่ไม่ตายนะเนี่ย
ตายนะ โอ้จบ